ชิบหายแล้ว Herophet กูแม่งคลิปก็ไม่ได้ทำจบเลยทีนี้
<laughs> ลากวิ่งหนีรอบแมปนะครับผม โอเค ไปแล้ว ประตูปิด โอ้โห
เอาเขี้ยวไป
เรา
ไอ้เขี้ยวมันจอมโจรนะผมพระราชา Herophet คนดีนะผมบอกให้ผมมาประกันด้วย
วันนี้ผมได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่ นี่ดูดิ ชื่อว่าขาไก่นะ ซูมไปที่ไก่ <laughs> โอเค ก็มันมีตู้สุ่มสัตว์เลี้ยงมาใหม่นะ นี่ได้ไก่มา โอเค วันนี้เราจะไปเล่นเป็นสัปเหร่อลากศพกัน ผมจะปลอมตัวเป็นหมอนะวันนี้ เราเหมือน เราจะทำนานแล้ว แต่เราไม่มีโอกาสได้ทำสักทีหนึ่ง วันนี้มาจัดกันเลย โอเค ขาไก่ไม่ใช่ขาแกะ อะไรโอ้อะไร โอเค โอ้โห ชื่อมัน <laughs> ก็เห็นว่าระบบ iOS เล่นได้แล้วนะทุกคน ก็รู้สึกว่าเกมมันลื่นขึ้นหรือเปล่านะ อันนี้จากความรู้สึกนะ ที่เล่นมาแบบหลายตาแล้ว
มีใครเรียกสัปเหร่อไหม
โอเคสัปเหร่อ ไปปลอมเป็นหมอกัน ถ้าเราลากรอบแมปก่อนล่ะ นะ เป็นกับสีส้มนะครับ โอ้โห ที่ดาวเด่นเมื่อกี้ไง น่าจะตึงนะ โอเค มีหมอวะ ช่วงนี้ผมเป็นไข้นะครับ มันเจ็บที่คอ เป็นคนที่รอมันเจ็บที่ใจ โอเค โอเค มันไปกันแล้ว โอเค โอ้ย โอ้ย ไปครับ ลากวิ่งหนีเลยครับ ลากวิ่งหนี รอบแมปครับผม ลากวิ่งหนีรอบแมปนะครับผม โอเค ไปแล้ว ประตูปิด โอ้โห เราจะลากรอบแมป ได้รอบหนึ่งแล้วครับผม นี่ได้รอบแล้ว โอเค ได้รอบแล้วครับ ได้รอบมุดท่อหนี โอเค ไอมินฟื้นเปล่าวะ ตบปุ่มครับ ตบปุ่มเลยครับผม <laughs> ว่าไงครับ สีส้ม
ผมเห็นส้มยืนดักรออยู่ห้องโรงอาหารคนนึง สีขาวยืนดักรออยู่ห้องตอกบัตร
ดักอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ ผมเป็นพระราชานะ ให้โล่ไปแล้ว ให้โล่ไอ้ทองไปนะ เป็นพระราชา ไม่รู้ไอ้ทองรู้ตัวหรือเปล่า หรือว่ามันรู้ใจ แต่ตอนนี้โหวตสีขาวไปก่อนเลยไอ้ขาวเป็น
ตอนแรกอะผมกอดไอ้ทองโดนปาดแล้วหมอชุบไอ้ทองมาผมก็กอดหมอนะแล้วสรุปหมอก็โดนปาดอีกอะแล้วไอ้หมออะชุบทองมาใช่ไหมแล้วผมก็ไปเกาะทองอีกอะตอนนี้เกาะทองอยู่อะรู้ว่าเลยปาดกันแบบว่าโอ้โหสุดยอดอะในโรงพยาบาลอะ
เออ
เป็นแฮกเกอร์นะผมไปทำ quest ห้องไฟมาได้ skill แล้วผมเลยมาส่องห้องแฮกเกอร์ เห็นเหมือนสีชมพูยืนอยู่กับศพนะมีศพอยู่ในห้องโรงพยาบาลอะห้องพยาบาล
ไหนชมพูวะ
แต่งงอย่างหนึ่งทำไมศพมันไม่ฟื้น แล้วทีนี้สีทองก็ไปตบปุ่ม สีชมพูยืนอยู่กับศพนะคนสุดท้ายก่อนตบปุ่มอ่ะ
ชมฮันนี่
บอกอยู่ว่าเป็นอะไรก็บอกอยู่ว่าเป็นนี่ไงบอกอยู่นะว่าเป็นวิศวะเดี๋ยวแก้ด่วนให้ดู โดยปาดอะไรก่อนผมแก้บนเสร็จผมเดินกลับมาโรงอาหารนะ อืม
เออ เอาไอ้ข่าวไว้ก่อนเลยแฮกเกอร์มั่วไอ้ข่าวไว้ก่อนเลยแล้วมันจะยืนอยู่กับมันเป็นฮันนี่นะ
แดงนี่เสียงคุ้นมาก
พี่ Herophet พี่ทำ
<laughs> เอ้ยอย่าพึ่งดิไอ้ส้มอยู่ด้วยกันก่อนมันเล่นยาก
นี่คือกินนักล่าหน่อยดิพี่อยากเห็นนะ
เออสุดยอดปาดคนละตัวชนะได้เลยเปล่าใช่ใช่ ปาดไอ้ทองให้ได้พอ ปาดไอ้ทองให้ได้ อย่าปิดประตูขอร้องอย่าปิดประตู อย่าปิดประตูอย่าปิดประตู โอเคมีทหารปะ ไม่มีวะ โอเค เอ้า
เปิดโล่ครับ
เฮ้ย
กูเปิดโล่เนาะส้ม กูเป็นทหารกูเปิดโล่ครับ เอาไอ้ขาวไปนะ
เออผมแหมและถ้าไอ้ข่าวเป็นนะและถ้าไอ้ทองมันสะกดล่ะ ไอ้ทองมันมีสีชมพูก็หัวอยู่นะ เอาไงดีวะแหม่ โยนระเบิดยังเฮ้ยโอ้ยคิดหนักอีกแล้วเออนะไอ้ทองมันก็หัวอยู่อะ ยังไงก็ต้องโหวตข่าวอะ เออถ้าทองสะกดจิตให้มันชนะไป
ไอ้ข่าวมันเป็นนินจาเนาะ แต่ไอ้ทองนี่มันโดนปาดสองรอบนะพี่
ก็อยู่โรงอาหารเนี้ยอยู่โรงอาหารเห็นสีทองมันยืนเต้นอยู่ห้องโรงอาหารอยู่เลยเนี่ยผมอยู่ห้องโรงอาหารพี่ Herophet พี่เล่นนักล่า skin ใหม่ได้เป้า
อะไรครับไม่ได้เป็นครับ
เอาทองออกไปก่อนเอาทองออกไปก่อน
เออเดี๋ยวผมมอบโล่ให้ทองนะถ้าไม่จบอะ
ตอบพี่ตอบแชทแต่ผู้หญิงอ่ะพี่ฮีโร่เพชรอ่ะ
ถ้าไม่จบเดี๋ยวมอบโล่ให้ทองนะ โอ้ยเลยยากว่ะต้องปาดไอ้ทองเท่านั้นถึงจะชนะได้ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด ให้พี่โชว์พลังก่อน โอเคหนึ่งสอง โอ้โหวิศวะว่ะ ว่าไงว่าไงใครแก้ด่วนไอ้ทองเปล่าไม่ใช่ผมแน่นอนที่แก้ด่วนก็เหลือไอ้ม่วงเปล่าวะเออไอ้ทองแก้ด่วนก็เหลือไอ้ม่วงดิอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือจะเอาผมพระราชาละผมว่าม่วงเปล่าวะเมื่อกี้มันไม่น่าจะตายสองได้นะไม่รู้ผมไม่รู้แต่ก็ต้องม่วงแหละผมไม่ได้เป็นนะหรือจะโหวตผมออกเออโหวตผมออกเกมจบนะเฮ้ยม่วงแหละ
ผมก็ไม่ได้เป็นอ่ะผมก่อไอ้ทองอยู่อ่ะแต่ไอ้ทองไม่รู้บทอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยกูอะเป็นทหาร ไอ้ส้มมันมาปาดกูไอ้ส้มตายมึงไม่เห็นอ่ะ
เอาแล้วเข้าค้างก่อน
คิดดิ เรียกถ้าทองแก้ด่วนก็เหลือมึงละแดงเพราะกูเป็นทหารไง
มันก็เหลือม่วงนี่แหละผมเป็นผมจะกดทำไมถ้าผมเป็น เออแม่คาลมมันคมคาย <laughs> ให้ทองสะกดจิตไม่ใช่เมื่อกี้มันแก้ด่วนแล้ว โอเค แม่ จบปะวะ จบดี
โอ้ HEROPHET โคตรปั้นอ่ะ
อะไรครับ
ไอ้เหี้ยยังยอมอ่ะ
ไอ้
<laughs> เฮ้ยเอาเรื่องว่ะโอ้โห เรานี่มันแบบ <laughs> ผมนึกว่ามันจะเอาผมออกซะแล้วช่วงนี้ผมอาจจะไม่สบายนะ อันนี้จริงๆเลยมีน้ำมูกด้วย เมื่อวานไปอุ๊ยตำนาน อู้เกลือเปล่าวะ โอเค เมื่อวานนะผมไปหาหมอมา หมอบอกว่ามาทำอะไรครับสุดหล่อผมกลับบ้านเลย มีคนชม <laughs> อะไรอะ มาเราคอยได้สักพักแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันจะได้ไม่เจอคนเดิม จัดไป อันนี้ผมเล่นมาหลายตาแล้วนะ <laughs> มีแต่คนรู้บทเรา
ไม่ไหวเหรอ
มีคนรู้ไหมวะโอ้โหเท่จัดไอ้เขียว
เล่นเอาฮาเกิน
โอ้โห <laughs> โคตรแพงเลยชุดนี้ผมบอกเลย โคตรแพง ผมไม่เห็นใครซุ่มมาแล้วใช้ไปเยอะมากดาวเนี่ยอ้าวไม่ได้เป็น
ฉันหิว งานเลี้ยง ตอนเนี้ย
เอาผีปอบแล้วกันมาจัดไปผีปอบ เปลี่ยนบรรยากาศมั้งทุกคน สัปเหร่อมันเล่นยากแล้วตาแรกชนะไปตาที่สองไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> โอเคฉันหิวแล้ว โอเค อย่านะเว้ย สัปเหร่ออยู่นี่ โอเคปาใส่ตัวเองฮะเด้ย โอ้ตัวแฝงทำขี้เกลืออะไรอยู่วะ ใช่ไหมทรานฟอร์เมอร์ อย่า นี่เห็นลูกเจี๊ยบผมปะ ขาไก่น้องขาไก่ โอเคมีศพไหมจ๊ะ ฟอร์ฟัน มีจอมโจรอยู่อะ เออดำปิดไปดิ โตปุ่มไปแล้ว เอาใครออกหรือวะโบยเลยแล้วกัน
ผมอยู่กับเหลืองอ่ะผมอยู่กับเหลืองเฮ้ยเหลืองคนดีเหลืองคนดีเหลืองคนดีไว้ใจได้ไว้ใจได้
เออไอเรื่องดีเอาไอชมพูไปชมพูเป็นอ่านชื่อมันดีชมพูอ่ะไอชมพูเป็นแน่นอนโหวตชมพูไปเลย ถ้าไม่ใช่ผมรับผิดชอบเองเอาชมพูไปเออโหวตชมพูนะไม่ใช่ผมรับผิดชอบเอง <laughs> จะรั่ว เอาไปเลย
ไม่ได้กวดนะ Herophet Herophet ทำแบบนี้ไม่ได้นะฮีโร่
เออไม่ใช่ชมพูเอาผมออกเองเนี่ยเดามั่วแล้วเดามั่วอีกแล้ว
มี Herophet เนี่ยไม่ว่าเลยเนี่ย
ไอชมพูไปแล้ว
เข้าใจไหมเนี่ย Herophet เนี่ย
เออต้องงี้ด้วยวะมีคนเชื่อ <laughs> โอเคไม่ใช่แฝงเอาแล้ว มาผีปอบอะไรชนะไหม ถ้ามันตบปุ่มเอาผมออกก็ไม่เป็นไรแฝงไม่ปาดผมจะชนะไง อียังเตอร์ โกรธไอ้เขียว โอเคมันให้อะไรมาวะเนี่ย โอ้ย มึนเลย ไม่มีใครตายเลยโอ้ อยู่ด้วยกัน 3-4 คนนะมีศพมีศพ โอเคกินไปแล้วหนึ่งอันอุ้ยมันกินไวกว่าเดิมมะเนี่ย <laughs> เออป้าอีกศพดิ เดี๋ยวป้าจะกินอีกอันนึง หวัดดีเขียว โอ้แต่มันปาดยากเหมือนกันนะพระราชามันเยอะให้โล่ผม2ตัวเลย ตัวปุ่มนั่นไงโอเค อิ่มหนำสำราญ
เอาเขี้ยวไป ไอ้เขี้ยวมันจอมโจรนะผมพระราชา Herophet คนดีนะผมบอกให้ผมมาประกันด้วย
เออเอาไอ้เขียวไปไอ้เขียวเป็นจอมโจร มันตอนแรกผมไปขโมยบทมันแล้วมันก็มาขโมยบทไอ้เหลืองเออเอาไอ้เขียวไปส่วนไอ้ม่วงนี่ผีปอบนะเดี๋ยวเอาไอ้ม่วงออกตาหน้าด้วยนะเอาไอ้เขียวไปก่อน
ผมช่วยแฝงเองผมช่วยแฝงเอง ผมช่วยแฝงเกมเนี่ย
เออ
ไอ้น้ำเงินมันเป็นปอบจริง เออ
นี่มันช่วยแฝงหรือช่วยใครเนี่ย
กูจะทรยศสีน้ำเงินดีป่ะวะ เอ้ยกูอยู่ในคลิปล่าสุดของสีน้ำเงินด้วยว่ะ
เออต้องงานเพื่อน
ไอ้สีเขียวอ่ะไอ้สีเขียวอ่ะกูพระราชาไอ้ชายกูพระราชาเว้ยกูพระราชาไอ้เหลืองมันขโมยบทผม
ใครเป็นวะ
เออ
เอาเขี้ยวออกไปเอาเขี้ยวออกไปแค่นั้นแหละ
เออ
HEROPHET เป็นคนดี
เอาเหลืองออกไปก่อน
ผมรับประกันแต่ปาก
ใช่แล้วเพื่อน
เอาเหลืองออกไปก่อนถ้าไม่ใช่ค่อยผมถ้าไม่ใช่ค่อยผมเว้ย
ผมได้เลย
<laughs> HEROPHET อะคนดี
ไม่ เอาเขียวไปก่อน
ผมราชาผมให้ม่วงกับ
เออปาดอีกสักตัวขอกินสักตัวแล้วกันขอแดกสักตัวหนึ่ง <laughs> ขออภัยในคำหยาบนะครับผม โอเคเป็นกลาง โหแฝงแม่งเหลือสอง ปาดหน่อยแฝง โอเค ไปแกเหลืองนี่แหละ ไม่ใช่มันให้โล่ซ้ำอีกนะโอ้โห ผมไม่อยากได้โล่อะ ตบปุ่มเลยเว้ย
โอเคเอาที่ข้าวไปนะ
มันก็เหลืออยู่3ตัวแล้วน้ำตาลขาวมิ้นนี่แหละมันเหลืออยู่แค่นี้แหละข้ามดีกว่าข้ามไปแฝงผมช่วย <laughs> เออแต่อย่าปาดผมนะอย่าไปปาดไอ้ม่วงนะ ปาดให้หน่อยดิน้ำตาลนะปาดน้ำตาลให้หน่อยได้ไหมสีขาวถ้าช่วยได้อย่าข้ามให้เลย ปาดไอ้น้ำตาลนะแต่ถ้าปาดผมตาหน้ายังไงก็โหวตขาวออกอยู่แล้วต้องปาดน้ำตาลให้หน่อยนะข้าม
ไอ้ม่วงไอ้ม่วงสองโหวตม่วง ม่วงไอ้ม่วงสองโหวตม่วง
ใช่เหรอโอ้มันไม่ข้ามเลยเหรอวะ อะไรครับเนี่ย โอ้โหตัวแฝงเอ้ยผมละยอมละไม่เล่นละ <laughs> วันนี้ไม่สบายอยู่เจ็บคอเนี่ยเล่นมาหลายตาแล้ว เล่นอะไรกันครับเนี่ย ถ้าเมื่อกี้แฝงข้ามผมข้ามแฝงข้ามอีกตัวมันก็ชนกันเปล่าวะ โอ้ยชีวิตเอาละแต่มันกินไวขึ้นนะ
ชิบหายแล้ว HEROPHET กูแม่ง
<laughs>
คลิปก็ไม่ได้ทำจบเลยทีนี้
เออผมยอมแล้วโอ้ยชีวิตชีวิตชีวิตแม่งเอ้ย เออแฝงมาเกี้ยถ้าข้ามอ่ะมันก็อย่าได้30เพื่อนเข้าใจไหมและเองโหวตตัวเองด้วยแล้วอีกแฝงอีกตัวก็โหวตเพื่อนเอง ข้าไม่รู้อย่าไปช่วยยังไงละตอนนี้เอากันเลย เอามิ้นใช่ไหม โอ้ยแฝงเอ้ยโหวตแม่งเลย
เอ้ยเอ้ยเว้ยอย่าอย่าอย่ากูครับไปก่อนผมว่า ให้ HEROPHET เล่นดีกว่า
มันไม่ปาดอ่ะจะเล่นไง
จริงไหม
ไม่เอาละงอน <laughs> โอ้ยเนาะเพิ่งจะมาข้ามตานี้ไอ้มิ้นเอ้ยปวดหัวเลย โอเคผมพอแล้ว วันนี้ วิ่งรอบแมปได้ครั้งหนึ่งเราก็ดีใจครับผม
เจียนมาเจียนกลับนะ HEROPHET
เอาคลิปออกเลยแม่เอา ลบคลิปออกลบคลิปลบคลิป
อย่าลงนะอย่า
โอเคทุกคนออกแล้วผมไม่ไหวแล้วแต่ผมให้ดูสกอร์การเล่นวันนี้นะ โอ้ย เดี๋ยวหาโมดูดิผมไม่ได้สัปเหร่อมาหลายตานะที่ตัดทิ้งไปเนี่ย เพราะว่า <laughs> อะไรก็ไม่รู้อีเนาะมันรู้บทผมไง ตาแรกนะ โอเคพอแล้ววันนี้เหนื่อย โอ้ยเนาะ โอเคครับผมก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะจริงๆผมว่าถ้าเราเล่นคลิปละตามันก็จะง่ายนะอย่างนั้นนะแต่ถ้าไปเบิ้ลตาที่สองมันก็จะรู้แล้วว่าเราเป็นอะไรนะบางคนมันเข้ามาจากห้องเก่าไง ประมาณนั้นโอเคก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะไว้เจอกัน
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.